วัสดีครับ
พี่อู๊ด จากที่ พี่ติ๋มมีงานจะจ้างคุณตอง
โอ้โห ตรงนี้ต้องขอชี้แจงนะครับ พี่ติ๋มทีวีพูลนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีการ ที่จะสนับสนุนตอง
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่มีงานให้นะฮะเรื่องของเรื่องเลยนะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานานะฮะพี่อุ๊บเองนะฮะก็พาตอง ไปออกรายการทีวีพูลไลฟ์สดนะฮะที่ทีวีพูลพอออกรายการเสร็จแล้วนะฮะมันก็มีการเปิดหน้าเปิดตาซึ่งเจ้าตัวโอเคบอกว่าเปิดไม่เปิดมีค่าเท่ากันเพราะตอนนี้สังคมลงโทษหนูแล้วแล้วเขาก็เห็นหนูทั่วประเทศไทยแล้วพอ
อ่า
อัดรายการเสร็จนะฮะก็ต้องไปไหว้พี่ติ๋มตามมารยาทตามปกติของดาราทุกคนที่เวลาไปที่ทีวีพูลนะฮะ
ค่ะ
พอไปถึงพี่ติ๋มเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักเมตตาใจดีและพูดตรงให้โอกาสทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็สอนให้คำแนะนำเป็นเรื่องปกติของผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการบันเทิงนะฮะพี่ติ๋มน่ารักและไม่มีการก็พี่ติ๋มก็จะคุยทั่วไปเพราะการที่แกเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่แบบ มีความเมตตาให้โอกาสคนแกก็จะถามที่มาที่ไปเป็นอย่างไรหน้าที่การงานเป็นยังไงแกก็บอกแกก็สอนบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นวิกฤตมากนะฮะก็ต้องให้ทำความดีต่อไปเพื่ออนาคตเพื่อลูกเพื่อแม่นะฮะตรงนี้ไม่มีการให้งานนะพี่ขอยืนยันนะฮะแล้วก็พี่ติ๋มนะฮะพี่พูดเลยว่า พี่ติ๋มเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะฮะตรงนี้ข่าวที่ออกไปก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะฮะของการบางทีเวลาพี่ออกรายการบางทีก็ต้องขอโทษนะฮะขอโทษทุกคนบางทีด้วยคำพูดบางทีเราก็จะนำเสนอในสิ่งที่เราเห็นอาจจะด้วยพูดไปโดยไม่เท่าคิดนะฮะนักสื่อนะไม่ได้โทษใครอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันและนำไปเสนอพี่อุ๊บก็ต้องขอกราบขอบคุณขอโทษไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องและในการที่พี่อุ๊บพา
อืม ค่ะ
ตองไปหาพี่ติ๋มก็ไม่ได้แบบมีเจตนาที่จะทำให้สังคมคนไทยมีการแบบโอ้โหดราม่าทัวร์ลงทำไมมึงสนับสนุนคนชั่วคนเลวคนไม่มีศีลธรรมเราบอกว่าเราให้โอกาสเราไม่ได้สนับสนุนเรากล่าวติเตือนเราว่าแล้วและก็ไม่มีการให้งานใดๆดังที่เห็นว่าพี่อุ๊บเองเอาเบอร์โทรศัพท์ออกจาก บอกให้เอาออกเลยจาก IG จากเฟซของใบตองไม่ได้ผู้จัดการไม่ได้เกี่ยวข้องและพี่ติ๋มก็พี่เชื่อนะฮะพี่เชื่อ
ค่ะ
ในจิตใจของพี่ติ๋มท่านรู้อะไรเป็นอะไรและท่านก็ไม่ได้ให้งานขอยืนยันเลยนะครับณตรงนี้นะครับไม่มีฮะเรื่องงานไม่
ก็คือ ไม่มีค่าตัว 10,000 แบบงานละหมื่น
มีก็หนึ่งตัวเอ๊ะมาตรงไหน อาจจะเป็นคุยกันพี่คุยหรือเปล่าเรื่องงานเรื่องการต่างๆนานาพี่ก็ไอ้ตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่าไม่ได้คุยกันเรื่องค่าตัว
ค่ะ
10,000 นะยังไม่ได้ทำงานยังคุยค่าตัวแล้วหรอค่าตัวอะไรนะซึ่งก็ยังงงว่าเอ๊ะมันมาจากไหนยังไงการเกิดการเข้าใจผิดหรือเปล่าหรือเป็นการแบบ เต้าเขียนกันหรือเปล่าเพราะมันมาออกจากมันมีหลายสำนักมากที่ออกมานะฮะแล้วมันก็อาจจะไปในทางเดียวกันเหมือนแบบเป็นการ rewrite ข่าวต่อไปนะตรงนี้ก็ขอชี้แจงว่าอันนี้ไม่มีมูลความจริงนะครับพี่อุ๊บเข้าใจในเจตนาของพี่ติ๋มและพี่ติ๋มท่านผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
67 ปีแล้วท่านรู้นะฮะว่าอะไรไม่สมควรอะไรสมควรนะฮะท่านก็ให้คำแนะนำ
ค่ะ
ตามแบบฉบับผู้ใหญ่ที่ดีที่ให้โอกาสเด็กนะฮะที่ทำผิดนะฮะตรงนี้แต่ไม่มีการให้งานนะครับขอยืนยันนะครับ
แล้ว ค่ะ แล้วก็งานโชว์ตัวด้วยใช่ไหมคะพี่
โชว์ตัวมันก็ไม่มีนะจริงๆพูดตรงว่า
อ่ามันโชว์ตัวใช่ไหม
คนไทยแปลกนะเวลาคนทำผิดคนชั่วน่ะทำไมเป็นที่กรีดกราร์ดที่ทำมาหลายเคสแล้วผู้ร้ายกลายเป็นมาเป็นเน็ตไอดอลนะฮะมันก็จริงๆมันมีติดต่อเข้ามาทางพี่อุ๊บด้วยนะมีทั้งโชว์ตัวอีเวนต์มีหนังเซ็กซี่อะไรซึ่ง
อืม อ่าใช่ถูก ค่ะ
เป็นสไตล์คอนเซ็ปต์ของเขาแต่พี่อุ๊บขอปฏิเสธนะครับพี่อุ๊บไม่รับไม่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้โอ้ยนรกจกเปรตกินแน่เลยถ้าทำอย่างนี้นะครับต้องขอชี้แจงว่าตอนนี้พี่อุ๊บติดต่อเขาไม่ได้ด้วยคือไม่ได้คุยกันหลังจากที่ออกรายการทีวีพูลไลฟ์สดแล้วเขาไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าทางพ่อแม่ของน้องตองบอกว่าขอให้อยู่เงียบๆให้เก็บตัวหายไปพักหนึ่งเลย
อ่า ค่ะ
ก็เราก็เคารพในการ ตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่เขานะครับ
ค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าแบบว่าอาจจะเป็นเพราะเขาไปออกรายการทีวีพูล ก็เลยแบบ
ก็เลยอาจจะมีส่วนว่าเพราะว่าพี่ติ๋มเองก็มีอะไรล่ะมีพันธมิตรมี
อ่า
product มีคนรู้จักเยอะมี power นะฮะคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะพี่อุ๊บน่ะเป็นตัวตั้งตัวตีเลยอีนี่ก็ต้องนำตองมาฝากพี่ติ๋มแน่ๆมันก็ต้องเป็นทางนั้นเลยคนคิดไปในทำนองเดียวกันเลยก็ต้องชี้แจงว่า หลังจากออกโหนกระแสเสร็จเราก็อยากจะออกอีกรายการหนึ่งเพื่อให้โอกาสเขาได้ขอโทษและเขาบอกขอเปิดเลยเปิดไม่เปิดเปิดหรือปิดตอนนี้มันมีค่าเท่ากันอย่างที่เขาบอกนะฮะก็ขอโทษก็ถ้าดูจากในทีวีพูลไลฟ์สดวันนั้นก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของวันนี้กับเรื่องอนาคตจะไม่ได้มีพาดพิงถึงอะไรกับสิ่งที่ผ่านมาเลยนะครับตรงนี้นะฮะพอมาเป็นพี่อุ๊บ
อ่า อ่า
มีบางคนก็บอกว่าแบ็คใหญ่เป็นคนในวงการบันเทิงมันก็เลยทำให้ตองรู้สึกว่าเป็นที่แบบ Talk of the Town มีคนพูดถึงกันเยอะบอกไม่ใช่สังคมเดี๋ยวนี้มันแยกแยะกันได้เราก็รู้อะไรผิดอะไรถูกนะฮะตรงๆว่าตอนนี้ก็พี่รู้สึกว่าก็ต้องขอโทษพี่ติ๋มด้วยนะครับที่อาจจะเป็นคนทำให้เป็นเหตุให้มีเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์เรื่องราวแบบนี้นะครับในทางที่ไม่ดีเพราะเราเป็นคนนำพาตองไปที่ทีวีพูลแล้วก็ได้ไปไหว้พี่ติ๋มคือเวลาไปทีวีพูลก็ต้องไหว้พี่ติ๋มมันเป็นเหมือนปกติเป็นโลโก้ของทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อไปเจอเจ้าของบ้านเราก็ต้องไหว้เจ้าของบ้านนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เขาได้มีการติดต่องานให้ต่อไหมคะ
ไม่มีนะฮะก็ไม่ได้คุยกันพอเสร็จแล้วทางคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าขอระงับทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไม่ได้คุยกันเลยตรงนี้ซึ่งพูดตรงๆว่า พี่ติ๋มเขาสอนนะเขาด่านะเขาพี่ติ๋มเป็นคนตรงชัดเจนเหมือนพี่แหละพี่ติ๋มเขาว่าเขาไม่ได้มาชื่นชมมาอวยโอ้ยโอ้ยถูกชะตาน่ารักสงสารชัดจะดันเข้าสู่วงการไม่ใช่เอาอะไรมาเขียนกันเนี่ยโอ้ยข้อมูลมันเพี้ยนกันไปหมดแล้วนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบพี่คิดว่ามัน ไม่ใช่นะฮะแล้วก็ไม่เป็นความจริงข้อมูลมันเคลื่อนมันผิดพลาดนะครับเข้าใจกันผิดนะครับ
แล้วในอนาคตนี่ตองเขาคิดว่าเขาจะกลับมารับงานหรืออะไรแบบนี้อีก
อันนี้ก็เรื่องของเขาพี่คงไม่อยากเกี่ยวข้องอย่างที่บอกว่าเรานะฮะคงไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขาอีกแล้วนะครับเรื่องแต่ในฐานะที่รู้จักทางแม่ทางน้าเขาคุยได้ปรึกษาได้เราให้คำแนะนำได้นะฮะแต่ที่จะมาดูแลพาไปออกงานคงไม่ได้แล้วนะฮะตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นทัวร์ลงไม่งั้นโอ้โหหายนะเยือนแน่เลยครับชี้แจงนะครับตรงนี้นะครับ
เขาได้มาปรึกษาค่าเรื่องค่าตัวกับพี่อุ๊บไหมคะตอนมาตอง
ก็เคยฮะก่อนช่วงวันที่เจอกันนะเรื่องอาค่าตัวถ้าเขาบอกว่าถ้ามีงานติดต่อมาเดี๋ยวปรึกษานะอุ๊บนะอาจจะเท่าไหร่ท่านี้กี่หมื่นนี่กี่พันออกรายการไปอีเวนต์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นการพูดเรื่องงานหรือเปล่าแล้วก็มันข้อมูลมันก็เลยผนวกไปกับที่พี่อุ๊บพาไปหาพี่ติ๋มก็กลายเป็นค่าตัวอะไรมาซึ่งเราให้คำแนะนำตรงนี้นะฮะให้คำแนะนำตรงนี้เฉยๆ
อ่า อ่า เขาบอกไหมคะว่าแบบว่าค่าตัวเขาเริ่มต้นที่แบบงานละเท่าไหร่หรืออะไรยังไง
ซึ่งเห็นเขาบอกว่าไปออกรายการ10,000 5,000อะไรคือก็เขาก็ถามนะอุ๊บเอ๊ะอย่างนี้
ค่ะ
ในฐานะที่ตัวเองมีประสบการณ์ในด้านวงการบันเทิงออกทีวีมาก็เยอะรับงานอีเวนต์มาก็มากมายก็บอกว่าออกทีวีก็
ค่ะ
rate ก็ประมาณถ้า มาตรฐานก็ 10,000 บาท 5,000 บาทจริงๆถ้ารายการบางรายการเล็กๆ 3,000 2,000 นะว่างนะก็ไปแล้วก็พูดประมาณนี้นะครับ
อืม แล้วนอกจากรายการนี้เขาแบบถ้าเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
พรีเซนเตอร์พี่ ไม่ทราบครับเห็นอย่างตอนที่เขาไปเป็นพริตตี้รีวิวเราก็ไม่รู้ราคาเขานะตรงนี้เขาอาจจะมี
อ่า
rate อะไรของเขาก็ได้ยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้พูดถึงแต่เรื่องออกรายการตรงนั้นแบบ
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าหลังจากนั้นมีอะไรอีกก็คงจะให้นาอุ๊บรับคุยเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รับปากเป็นเรื่องเป็นราวเพียงแต่ว่าเออนั่นไปก่อนเอาวันนี้ให้สำเร็จเรียบร้อยไปก่อนออกทีวีไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะพังไปหมดชี้แจงขอโทษสังคมและสื่อก่อน
อืม อืม
ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้จบ ตรงนี้ ด้วยดีนะฮะไม่งั้นมันก็จะเป็นมหากาพย์ดราม่าไปอีกยาวถ้าไม่มีการแบบชี้แจงกันนะครับ
ก็ ก็คือเรื่องค่าตัวก็คือแค่คุยกันแค่เรื่องอ
แค่คุยกันนะฮะเอาแต่คุยกันก็รู้สึกว่าจะได้พี่อุ๊บจะพูดออกรายการบางรายการนะอาจจะเป็นการแบบ
อกรายการก่อนนอกนั้น
rewrite เอาไปใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้วุ่นวายกันไปหมดแล้ว
ค่ะ อ่า
ผนวกกับกอบกับพี่อุ๊บพาไปหาพี่ติ๋มด้วยมันก็เป็นช่วงจังหวะที่โอเคเลยแล้วก็อาจจะมีการรู้สึกแต่ก็พูดนะว่าได้ไปออกรายการทีวีพูลไลฟ์สดแล้วก็ไปไหว้พี่ติ๋มพี่ติ๋มให้คำแนะนำก็คุยเรื่องต่างๆนานาเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นการทำให้นักข่าวเอาไปเรียบเรียงใช้
อืม ค่ะ อืม
คำในทางที่มันบิดเบือนความจริงไปนะฮะขอชี้แจงครับพี่ติ๋มไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องไม่ได้หางานให้ไม่ได้ดูแลไม่ได้เอ็นดูตองนะฮะโอ้ยไปกันใหญ่
ค่ะ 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 ขออีกนิดนึงค่ะพี่อุ๊บแล้วอย่างพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยค่าตัวที่เขารับเนี่ยค่ะมันจะเป็นเท่าไหร่คะประมาณพรีเซนเตอร์
ครับ ถ้าพรีเซนเตอร์
หรือภาพยนตร์
มันมีติดต่อมามันก็เป็นหลักหมื่นนะฮะตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้พี่
อ่า อ่า
cancel พี่ระงับพี่ไม่ติดต่อ
ค่ะ
ไม่คุยเลยอะ
อ่ะ
แล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้คือช่วงนี้ยังทำอะไรไม่ได้ด้วยอนาคตก็คิดว่าก็ไม่อยากจะทำถึงจะรู้จักกันกับแม่กับน้าตัวเขาตั้งแต่เล็กแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้ามันผิดมันมีเรื่องร้ายแรงแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่ดีมันจะเสียภาพลักษณ์เราด้วยนะฮะมันค่อยคุยกันตรงนี้แต่ให้คำแนะนำได้แล้วคุณก็ไปรับกันเอง
ค่ะ อืม
ฉันให้คำแนะนำในฐานะที่ฉันเป็นผู้ใหญ่ของวงการบันเทิงคนหนึ่งนะครับ
ก็คือแต่ว่าเราให้คำแนะนำแต่เราก็คือไม่ได้สนับสนุนเขาอ่า
ไม่เกี่ยวข้องคุยกันเองเรื่องเงินเรื่องทอง
อ่า
เดี๋ยวฉันก็จะโดนดราม่าอีกหาว่าไปเกี่ยวข้องขนาดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเขามีเพศสัมพันธ์กันในรถฉันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเอาฉันไปโยงไปใยว่าอยู่เบื้องหลังอีกว่าทำหนังอีกเป็นผู้จัดการอีกโอ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยไม่จบไม่สิ้นกันสักทีนึงเบื่อแล้วเนี่ยโกรธแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
อ่าแล้วก็มาในส่วนของเงินค่ะพี่อูเงิน300,000
เงินอะไรอ่ะ
บาทที่คุณตองได้รับมาจากสีกาโตะอันนี้
โอ้ฉันก็ไม่ได้ทักสลึงมาเกี่ยวอะไรด้วย
ทราบไหมว่าเขาได้คืนวัดไปหรือยัง
ไม่รู้ในตรงนี้แต่
หรือว่าคืนค่ะ
ที่คุยกันก็บอกว่าส่วนนี้เขาให้จากให้ด้วยความสิเนหาเราก็เก็บไว้ใช้เขาบอกเพื่ออนาคตเพื่ออะไรนะก็เก็บไว้ใช้ส่วนหนึ่งทำบุญส่วนหนึ่งก็ว่ากันไปก็แนะนำบอกว่าควรเอาไปทำบุญด้วย
อ่า อ่า
การทำบุญนะมันไม่ต้องเป็นระบุว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่แล้วแต่จิตศรัทธาบอกทำบุญเยอะๆเลยเธอไปทำให้หนักเลยเขาก็โอเครับคำช่วงนั้นที่ยังติดต่อกันได้ช่วงที่ไปออกรายการโหนกระแสนะฮะก็แนะนำบอกให้ทำบุญเลยแต่ก็ส่วนหนึ่งก็คงจะเพราะตอนนี้เขาถูกพักงานถูกไล่ออกจากงานมันก็ต้องกินต้องใช้นะฮะตรงนี้เขา
ค่ะ อ่า ก็เก็บไว้ให้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะทำบุญ
แต่ก็ไม่รู้เขาจะยังไงเชื่อเราหรือเปล่านะแต่ด้วยเหตุผลนะพี่ก็แนะนำ ในความคิดของตัวเองตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืมเพราะว่าเห็นในรายการทีวีพูเขาก็บอกว่าเรื่องเงินตรงนี้เขาก็เหมือนจะ
ทำบุญด้วยแล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งก็โอเคก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมเขาให้ด้วยจริงๆในกฎหมายที่ทนายเกิดผลออกมาบอกว่าตองไม่ผิดนะในการที่รับเงินเนี่ยเพราะเขาไม่รู้เรื่องว่าเงินมันมาจากไหนตรงไหนเขาไม่มีเจตนาตรงนั้นฝ่ายชายให้ด้วยความเสน่หาไม่ผิดกฎหมายนะฮะตรงนี้
อ่าใช่มันทำ ใช่ อืม ค่ะ แล้วอย่างคุณต่อค่ะมีชาวเน็ตเข้าไปพูดแบบว่าอาจจะไปว่าเขาเขาจะฟ้องหรืออะไรไหมคะทาง
ก็ตอนแรกเห็นบอกจะฟ้องเพราะว่ามีคนด่าคนดู100
ใช
คน่ก็ด่า100 คนไม่มีใครชื่นชมหรอกหนูใช่ไหมเขาก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็ปรึกษาเรื่องทนายก็บอกว่า ให้คำแนะนำว่า ตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ของหนูถ้าป้องกันศักดิ์ศรีโอเคถ้าเห็นว่าไม่ดีไม่งามก็ฟ้องได้เพราะว่าบางคนไม่รู้จักกันบางคนก็เสพข่าวที่อ่านหนังสือบรรทัดเดียวก็มาด่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงทั้งที่เขาออกมาขอโทษแล้วตรงนี้วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ให้มันสุภาพอยู่ในขอบเขตตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ก็บอกเขาแบบนี้นะครับตรงนี้
อืม ค่ะ ใช่เพราะว่าในข่าวก็เห็นว่าคุณแม่เขาก็คือแบบว่าไม่กล้าแบบว่าเขาเรียกอะไร
แม่ไม่ออกสื่อเลยแม่ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเลยก็จะตอนแรกๆก็จะให้น้าอุ๊บจัดการแต่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็ต้องปิดตัวหายกันไปเลย
ใช่แบบไม่กล้าใช่ค่ะ
<laughs> หายกันไปพักหนึ่งแล้วกันนะอย่าเพิ่งออกเลยตอนนี้นะฮะนะครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นทางคุณแม่เขาได้ติดต่อหาน้าอุ๊บอะไรบ้างคะ
ก็คุยกันเขาก็ขอบคุณที่พาลูกเขาไปนั่นไปนี่ชี้แจงก็บอกว่าตรงเนี้ยต้องชี้แจงนะตรงนี้พอเราชี้แจงเสร็จเราก็โอเคเราก็เก็บตัวพักระยะหนึ่งแล้วกันเขาเข้าใจนะอุ๊บตรงนี้เขาก็ขอบคุณนะครับ <laughs> ครับ
ส่วนตอนนี้เราก็ยังติดต่อ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ตั้งแต่วันอังคารมาฉันติดต่อไม่ได้เลยก็ไม่อยากคือคนมาขอ ให้ออกรายการนู้นรายการนี้ขอเบอร์ขอไลน์ไม่มีติดต่อไม่ได้เลยก็อยากจะสงบเดี๋ยวแล้วก็เราก็ต้องออกมาชี้แจงพูดความจริงในแง่ของเรื่องพี่ติ๋มไม่ได้ดูแลไม่ได้ให้งานไม่ได้พิศวาสไม่ใช่ดันเรื่อง
ค่ะ
พี่อุ๊บไม่ได้เป็นผู้จัดการไม่ได้ทำหนังไม่ได้อยู่เบื้องหลังให้สังคมรับทราบนะครับ
โอเคนะคะพี่ประมาณนี้เลยค่ะ
ได้เนาะ ประมาณนี้นะโอเค
อ่า
ขอบคุณครับ
insert นิดนึงครับเอาไมค์ออก
เอาไม้ออก
เหนื่อยเลย เดี๋ยวต้องไปออกรายการสดช่อง5อีกมั้งเนี่ยโอเค
วันนี้เหรอจ๊ะ
โอเคนะครับได้
สักครู่นะ ครับผม
ของพี่ปิดได้เลย